สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติถึงผลงานของนักกีฬาไทยในต่างแดนมาฝากกัน กับมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังเกมเจลีกในนัดล่าสุด ที่นักเตะไทยของเราอย่างสุภโชคสารชาติที่เพิ่งหายเจ็บกลับมามีชื่อในทีมตัวจริงในเกมลีก สามารถทำประตูแรกในศึกเจลีกฤดูกาลนี้ได้แล้ว ในเกมที่คอนซาโดเล่ ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิม่าที่สนามซัปโปโรโดมไป1-1 ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องของเจ้าเช็ค หลังจากที่เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในศึกบอลถ้วยอย่างลูวานครับ และสามารถทำ2แอสซิสต์ช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จด้วย ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของสุภโชคในเกมเจลีกแมตช์นี้ แม้จะยังไม่เพียงพอที่จะพาทีมซัปโปโรขยับหนีโซนตกชั้นไปได้ แต่เขาก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นกันอยู่มากพอสมควร โดยพวกเขาได้คอมเมนต์ถึงแข้งไทยของเราไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงฟอร์มการเล่นของเช็คที่สามารถซัดประตูขึ้นนำให้กับทีมในแมตช์นี้ได้ด้วยว่า สุภโชคนั้นน่าทึ่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า สุภจังนั้นยอดเยี่ยมหมายเลขหนึ่งเลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาชื่นชมฟอร์มที่กลับมาแล้วดีต่อเนื่องของสุภโชคว่า นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ทำได้ดีมาตั้งแต่เกมลูวานครับ ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่เช็คทำประตูได้ในแมตช์นี้ว่า ลูกชายของฉันบอกว่าเช็คจะสามารถยิงประตูได้ในวันนี้ และมันก็ได้กลายเป็นจริง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงผลงานของซัปโปโรในแมตช์นี้ว่า ผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกเลยนะว่าเราจะสามารถทำประตูได้ในเกมนี้ มันโชคดีอย่างยิ่งที่เรามีผู้เล่นคนหนึ่งที่สามารถปลอกมันออกมาได้ เมื่อสุภโชคนั้นมุ่งไปข้างหน้า ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองว่า ถ้าเราไม่มีประตูนี้ เราก็น่าที่จะมี0คะแนนเลยในวันนี้ ขอขอบคุณสุภโชค ได้โปรดยิงอย่างดุดันต่อไป ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงความสำคัญของนักเตะไทยของเราด้วยว่า สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่สามารถพึ่งพาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความยินดีกับประตูของเช็คในเกมนัดนี้ว่า นี่มันถือเป็นประตูที่เยี่ยมของเช็ค ในวันนี้มี2ผู้เล่นเยาวชนของไทยมาดูเกมนัดนี้ด้วย มันจึงเจ๋งไปเลยที่พวกเขาได้เห็นผู้เล่นระดับสตาร์ทำประตูได้ สิ่งต่างๆมันกำลังดีขึ้นมาแล้ว ในขณะที่คนต่อมานั้นก็ได้มาเปรียบเทียบลูกยิงนี้ของเขาว่า การยิงของสุภโชคเนี่ยมันดูเหมือนกับลูกยิงของธีราทรวงเล็บบุญจัง ในแมตช์ที่คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล 2019 เลย ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงการเล่นเกมรุกของทีมซัปโปโรว่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากประตูนี้ของสุภโชคกันนะ ถ้าพวกเขาตัดสินใจที่จะยิงมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่หลังจากนั้นมันกลับกลายเป็นเหมือนปกติ พวกเขาเอาแต่ผ่านบอลกันไปทั่วแล้วก็สร้างความผิดพลาดกันหลายครั้ง มันไม่ค่อยที่จะมีจังหวะการยิงเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมฟอร์มการเล่นของแข้งไทยเราว่า ฉันคิดว่าสุภโชคพัฒนาขึ้นมากนะ นับตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บไป เขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าได้ ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า สุภโชคนั้นดีมากๆเลย เขาวิ่งได้ดีแล้วก็มีความเยือกเย็น ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึงผลเสมอในเกมนัดนี้ว่า ผมเองไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะว่ามันน่าเสียดายที่เราทำหายไป2คะแนนในเกมวันนี้ แต่ก็คิดว่าผู้เล่นทุกคนก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แล้วในการเจอกับทีมที่กำลังแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูง เกมรุกของเรามันยังคงไม่ดีเพียงพอ ผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันมักจะเป็นไปได้ดีบ่อยครั้งเมื่อสุภโชคนั้นมีบอลช่างเป็นผู้เล่นที่ดี ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ท้ายที่สุดแล้วสุภโชคนั้นดีจริงๆ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้แอบคาดหวังด้วยว่า มันน่าจะเยี่ยมเลยนะ ถ้าสุภโชคสามารถทำอะไรแบบนี้ได้มากกว่านี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบสไตล์การเล่นของเช็คว่า การเลี้ยงบอลของสุภโชค มันดูเหมือนกับชนาธิปเลย ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มีความรู้สึกด้วยว่า ในวันนี้สุภโชคเหมือนกับชนาธิปในยุครุ่งเรือง ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมคู่แข่งอย่างฮิโรชิม่านี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมนักเตะไทยของเราด้วยว่า สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีเลย ที่แฟนฮิโรชิม่าคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า สุภโชคนั้นน่ากลัวจริงๆ ในขณะที่อีกหนึ่งแฟนบอลฮิโรชิม่านี่ก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้อง หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของสุภโชคในแมตช์นี้ว่า สุภโชคมาที่บ้านของเราเถอะส่วนความคิดเห็นในลำดับต่อมาที่เป็นของแฟนฟุตบอลของทีมคอนซาโดเล่ ซัปโปโรนั้นได้มาคอมเมนต์กึ่งถามด้วยความข้องใจถึงการที่สุภโชค สารชาติที่ลงตัวจริงในเกมนี้ ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมไปในนาทีที่ 71 ของเกมว่า เราควรที่จะถอดสุภโชคออกไปอย่างนั้นหรือ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยด้วยว่า ผมไม่เข้าใจความหมายของการถอดสุภโชคออกเลย เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ควรถูกมองข้ามไหมในขณะที่แฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงได้ถอดสุภโชคที่เป็นชิ้นส่วนเดียวที่ทำงานได้อย่างถูกต้องออกไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมาของหนึ่งแฟนบอลทีมซัปโปโรนี่ก็ได้เป็นอีกคนที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ว่า การเปลี่ยนสุภโชคออกไปจากเกมมันน่าตลก มันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอะไรขึ้นเลยหลังจากนั้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงตำหนิด้วยว่า ผู้เล่นอย่างเช็คและอาซาโนะเป็นแค่2คนที่ตระหนักถึงการทำประตู แต่การจัดการอันลึกลับคือการถอดเช็คและให้อาซาโนะไปเล่นวิงแบ็ก ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาวิจารณ์ไปอีกว่า ถอดเช็คและคอนโดออก ผู้จัดการทีมที่เรียกตัวเองว่าเล่นฟุตบอลด้วยเกมบุกแต่พยายามเสริมเกมรับอย่างลึกลับด้วยการถอดผู้เล่นที่ดี2คนออกไปเนี่ยนะ ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนซัปโปโรที่ได้มาแสดงมุมมองถึงประโยชน์ของการมีผู้เล่นทั้งคู่นี้อยู่ในสนามว่า เมื่อเรามีเช็คและก็คอนโดลงเล่น ระดับการเล่นมันได้สูงขึ้น ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงความทุ่มเทในการเล่นของสุภโชคว่า ผมชื่นชมจำนวนของความพยายามที่เช็คได้ใส่ลงไปในเกมนี้อย่างมาก ในขณะที่แฟนบอลซัปโปโรคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะ หลังจากที่ได้เห็นผลงานที่ดีของเช็คว่า ฉันคิดว่าอย่างน้อยสุภโชคควรคิดที่จะย้ายไปบางที่เพื่อที่จะได้ลงเล่นในเจลีก1ต่อไปนะ เขาคือผู้เล่นเพียงคนเดียวในทีมที่สามารถพูดได้อย่างภาคภูมิใจเลยว่า เขาอยู่ในระดับของเจลีก1ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นถึงผลงานล่าสุดของเช็คสุภโชคสารชาติ หลังเกมที่คอนซาโดเล่ ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิม่าเป็น1-1ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมบางส่วนมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมแมตช์ต่อไปนั้น ทีมคอนซาโดเล่ ซัปโปโรจะยังคงได้ลงเล่นในบ้านอีก1แมตช์ด้วยการเปิดรังซัปโปโรโดมพบกับโชนันเบลมาเร่ในวันเสาร์ที่ 27 เมษายนในเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ก็มารอเชียร์นักเตะไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกับเรื่องราวความคิดเห็นของชาวต่างชาติแบบนี้กันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ